เป็นผู้ถือหุ้นคนเดียวจดบริษัทได้ไหม เอาพ่อแม่พี่น้องหรือญาติเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนได้ไหม ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยควรจะจดทุนที่เท่าไหร่ ที่อยู่ของบริษัทใช้คอนโดได้ไหมสวัสดีค่ะกิ๊กจากเพจ paseelurka ค่ะ วันนี้กิ๊กจะมาอธิบายคำศัพท์สำหรับใครที่กำลังอยู่ในระหว่างจดทะเบียนบริษัท ซึ่งทุกคำเนี่ยทุกคนจะต้องเจอและควรจะรู้ ถ้าไม่รู้คุณจะไม่สามารถกรอกแบบฟอร์มได้ค่ะ มันก็เป็นเอกสารทางราชการอะเนาะ คุณก็จะเจอกับคำศัพท์ที่ยากงง สงสัย มันคืออะไร ไม่เข้าใจ คือจะต้องจบอักษรมาหรือเปล่าถึงจะสามารถกรอกเอกสารแบบฟอร์มนี้ได้นะ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ
ผู้เริ่มก่อการ
คือผู้ถือหุ้นหรือเจ้าของหรือคนที่เอาเงินเนี่ยมาลงขันกันเพื่อที่จะเปิดกิจการสำหรับบริษัทขั้นต่ำก็คือ สาม คน ห้างหุ้นส่วนจำกัดขั้นต่ำคือ สอง คน และในอนาคตกิ๊กเชื่อว่าจะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง คนค่ะคำถามที่หลายคนถามมาว่า ถ้ามีหุ้นส่วนคนเดียวสามารถเปิดบริษัทได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้ค่ะ ขั้นต่ำคือ สาม คนนะคะอ้าว แล้วอย่างนี้สามารถเอาพ่อแม่ญาติพี่น้องมาเป็นหุ้นส่วนได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ ขอเพียงแค่หุ้นส่วนขั้นต่ำ สาม คนตามกฎหมาย ก็สามารถจดทะเบียนเปิดบริษัทได้แล้วค่ะ
เงินทุนจดทะเบียน
จำนวนเงินที่คุณคิดว่าจะต้องเอามาใช้ในการลงทุนทำธุรกิจนี้ค่ะ นั่นก็คือเงินที่หุ้นส่วนแต่ละคนเอาเงินมาลงขันกันนั่นเอง กฎหมายกำหนดขั้นต่ำไว้ว่าหุ้นหนึ่งจะต้องราคาไม่ต่ำกว่า ห้า บาท ดังนั้นถ้าเป็นบริษัทขั้นต่ำคือ สาม หุ้นใช่ไหมคะ คูณ ห้า เข้าไปก็คือ สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ และกฎหมายก็ได้กำหนดไว้แล้วค่ะว่าถ้าทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาท คุณไม่จำเป็นต้องแสดงหลักฐานบัญชีธนาคารค่ะ แต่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 อย่าลืมนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าใครจดทะเบียนมากกว่า ห้า ล้าน จะถือว่าคุณไม่ใช่ เอส เอ็ม อี แล้วนะคะ ดังนั้นสิทธิประโยชน์ทางภาษีของคุณก็จะหายไป คุณจะถูกคิดภาษีในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กำไรบาทแรกค่ะ ดังนั้นก็จะมีคำถามตามมาค่ะว่า อย่างเงี้ยควรจะจดทุนอยู่ที่เท่าไหร่ ทั่วไปตอนนี้ที่จดกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท แล้วถ้าเกิดดำเนินธุรกิจต่อไปเราอยากเพิ่มทุน เราก็สามารถจดแจ้งเพิ่มทุนได้อีกภายหลังค่ะ
การชำระหุ้น
คือจำนวนเงินที่ผู้ถือหุ้นมีการชำระหุ้นกันจริงๆค่ะ ซึ่งจำนวนเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เราจดทะเบียนไปนะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ เพื่อนๆจะชำระจริงหรือไม่จริงเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ขอเอกสารในส่วนนี้ ขอเพียงแค่กรอกแบบฟอร์มลงไปค่ะว่าเราได้ชำระหุ้นแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนค่ะแต่มันก็จะมีผลภายหลังในเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีลูกหนี้กรรมการเพิ่มขึ้น หรือว่ามีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลึกลงไปอีกเนาะ
กรรมการ
กรรมการคืออะไร กรรมการก็คือคนที่มีอำนาจในการตัดสินการแข่งขันนั้นๆ <laughs> ไม่ใช่ กรรมการก็คือคนที่ผู้ถือหุ้นจ้างให้มาบริหารบริษัทค่ะ จะมีกี่คนก็ได้ค่ะ หนึ่งคนหรือหลายคนก็ได้ ซึ่งกรรมการก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ถือหุ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกรรมการกับผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มักจะเป็นคนคนเดียวกันค่ะ
กรรมการซึ่งลงชื่อผูกพันบริษัท
คือคำนี้มันหมายความว่าการระบุอำนาจกรรมการนั่นเองค่ะ คือพอเรามีกรรมการแล้วถูกไหมคะ เขาก็จะต้องให้เรากำหนดว่ามีกรรมการกี่คน คนไหนบ้างที่มีอำนาจอนุมัติในการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ จะเซ็นอย่างเดียว หรือว่าต้องประทับตาพร้อมด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะต้องระบุไปนะคะคำถามที่ตามมาก็คือเราควรจะมีกรรมการที่มีอำนาจในการเซ็นอนุมัติเนี่ยกี่คนดี ถ้าเป็นธุรกิจที่มีหุ้นส่วนกันจริงๆนะคะ ก็ควรจะมีกรรมการตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ เพื่อเป็นการคานอำนาจหรือตรวจสอบซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเพียงคนเดียว การมีกรรมการที่มีอำนาจในการเซ็นอนุมัติเพียงคนเดียวเนี่ยก็จะทำให้ง่ายและคล่องตัวในการบริหารงานมากขึ้นค่ะ
สำนักงานแห่งใหญ่
ก็คือที่อยู่ของบริษัทค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีหน้าร้านก็ควรใช้ที่อยู่หน้าร้าน ถ้าเพื่อนๆเช่าออฟฟิศก็ควรใช้ที่อยู่ที่เพื่อนๆเช่าออฟฟิศ แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็สามารถใช้บ้านในการจดบริษัทไปก่อนได้ค่ะ คำถามที่ชอบถามก็คือใช้คอนโดได้ไหม อันนี้บอกตรงๆนะคะว่าคอนโดเนี่ยไม่แนะนำ เพราะว่าอะไร คอนโดเนี่ยสามารถจดทะเบียนบริษัทได้แต่ในการที่จะจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เรียกกันว่าจดแวตเนี่ยนะคะ สรรพากรยอมรับยากมากค่ะ จะต้องใช้เอกสารมากมาย เนื่องจากเขามองว่าธุรกิจของเราเนี่ยอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่อาศัยในตึกนั้นๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำศัพท์ที่จำเป็นและทุกคนควรจะรู้ในการจดทะเบียนบริษัทนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ